เมานี่แหละโทรหาเขาบ่
สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะมาดูการติดอะไหล่นะครับ อะไหล่ข้อมือ มาเฮ็ดเบิ่งนำกันพี่น้อง เป็นลายใหม่นะครับ ออกแบบใหม่ครับ มันจะพานจึงสวยกว่านะ จะวางใจเล็กตรงนี้นะครับ หัวใจกลางแล้วก็จะวางตัวนี้นะครับ นี่ลักษณะนี้ ชัดด้วยนะ มาเดี๋ยวผม วางเสร็จกันเลยนะครับเบิ่งตอนอวสานนะครับ หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเขียนประสานต่อนะครับจับให้มันติดกันครับ
ตัวใหญ่ใส่สอยตัวใหญ่
มาหลังจากนั้นเราก็จะเขียนนะครับ
ใส่สอยเส้นน้อยๆได้บ่
กูเห็นแต่
หรือว่าเขาเหยิบมาเหมือนของเอื้อยเลยที่ไปใกล้ๆ เขาเลยตัดใส่ แต่เส้นน้อยมันก็ใส่
แบบว่า กูทำลังคนนะแบบ ฮัดคอนะ
ทำประสาน
มันน่าเกลียด
เออมันต้องแบบ
อย่างสไตล์ผู้หญิงแต่ประมาณ
มันจะเป็นตัวเชื่อมติดกันนะครับ
เออแบบตอนแรก
ส่ำนี้
ซื้อผ้าให้มา เอ้ยบอยอยากได้แบบว่าเป็น
จับเป็นจุดๆนะครับ
หัวใจเลย
เออมันมีลายหัวใจมีดาวสลึงหนึ่งอะคุกกี้
จับตูดกันครับ
ไงไง
ตูดหัวใจด้วยพี่น้อง
มันยัง บ่ได้กินก็ตอนน้อยๆแต่ที่เคยใส่แล้วมันขาดไปแล้ว อยู่บ้านยายแดง เออมันคันในนา
ที่เขาเจ้าใช้ตัวน้อยๆมันอีหยัง
เครื่องสลึงเลยใส่
มันมา2 สลึงได้หลาย
3,000 2 สลึงก็หมื่นกว่า
เออ
สลึงหนึ่งก็ประมาณ6,000 5,000
อืม โอเค มีพอซื้อพอมี เพราะว่าจงประสาทแตง
ว่าง่ายขนาดเลยเหรอ
มันน่ากลัวเลยอะคันคนประกล้าซื้อมาใส่แล้ว
โอ้ยบ้าคือปานนั้น คนมันหยังสิมาจ้องใส่ปานนั้นคันดวงบ่ตกนี่มาจ้างก็บ่ตก
ได้บ่ฮู้
หึ
พีเตอร์บ่หรือผู้ใดถือกระชากอยู่ตลาดเราขาย
เหรอ
5 บาทนะ
เราเป็นจั่งใด
ดึงบ่ขาด
<laughs> สิไปขาดวะ
พีเตอร์แล้วถือกระชากอีหลีเออ
5 บาทเนาะสิไปขาดของเราได้วะ
เราบ่กล้าใส่เลยว่าซั่น
เออ
เออ
บ่มีนะตัวนี้มันมีเสียงหักสูง
แล้วมัน
โอ้ส่วนสิผ่านปุ๊บเอ้ย 1,800ยังบ่ได้ผ่านเกณฑ์เลยบางคนน่ะ อีหลีเด้อ เวลาชงกับ
เราต้องลนก่อนนะครับถ้าไม่ลนน้ำมันสารมันจะแตกแป้งแตกแป้ง
เวลา
เห็นไหมครับ
เวลามันสั่งชงเลยต้องสั่งทั้งสอง ก็ได้
เราจะจับจุดนี้จุดนี้จุดนี้
แต่ว่า TikTok เลย ที่ใน TikTok ขอดัง
คือ ทำทายแสดงกันว่า
เป้ามันติดกันครับ
ด่าด่าหลายๆคนด่าแล้วได้ยอดวิว
มันจะละลาย
ข้อยก็ยอมถูกด่า
เชื่อมจริง
เดี๋ยวสุดท้ายเขาไป
ที่กระต่ายมันสิท้าผู้ใดว่าบ่ดี บ่ติ
ไอจีเหมือนกัน
ไปว่าเขาเอง
ไอจีเขาไม่เคยว่า อีอันนี้มันใส่ลายหรือเปล่า บาทสุดท้ายยังไง
เอาเสียงเอาเสียงมาขายมึงว่าบ่ บ่ได้เอาหน้าตาบ่ได้เอาหยังเอาเสียง เวลาได้ยินข่าวเขาก็อู้ย ร้องก็พอ ดูของคนคน
เออ มันก็แบบว่ามันไม่ได้ขาดกับขาดที่
อืม
เคยมีแนวให้เจ้าคิดอยู่ตรงนี้ ว่าแค่นี้มีแนวไหน มันต้องมีแหละแหละ
บ่มีทาง
แต่ความแฟชั่น เออมันแต่ว่าของฉันเป็นงานของแบบเวลาเขาแบบเราติดแบบแบบเวลาแบบ
จุดใดว่าติดเขาจะเคลียร์ใหม่แล้ว อะไรเลย
ถ้าเกิดว่าตัดออกไอ้ออก แฟชั่นไปเลย
เอ้า มันหลงคือเฮ็ดจริงๆออกแน่แล้วก็ เฮ็ดแกงร่อนตัวนี้ แกงเสร็จละ โอ้ย ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องของ ผมเป๊ะเลย เก่งบ่น้อเก่งบ่น้อ
หลังจากที่เราเป่าเสร็จแล้วครับ เราก็จะวางหัวใจใหญ่ ตรงกลางให้กึ่งกลางที่สุดนะครับ ถ้าไม่กลางมันก็จะไม่สวย อย่างนี้นะครับ ไป เรื่อยๆจนหมด แล้วก็จะเป่าน้ำประสานเหมือนเดิม สวยป่ะพี่น้อง ได้การวางจริง กลางๆนะครับ วางตรงกลางๆ ให้กลางที่สุดเท่าที่จะกลางได้ครับ แล้วเราก็มาเขียนประสานตรงนี้ครับ นี่ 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 ตรงเตือนตรงนี้ จับให้มันติดกันนะ ว่า
จำอิหยังจำ จำอิหยังจำ ท่านเสียงดัง
ประมาณนี้นะครับ จนเสร็จครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วครับ เราก็จะเขียนประสาน จับให้มันติดกันครับ แล้วมาตั้ง จับตูดครับพี่น้องจับตูด2จุด ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับ จับไปจนหมดนะครับ ใช้เวลาคือกันครับ
มันไปถอดเลยได้ กัน
ชัดไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับ แต่ว่ามันจะระวังห่อนนะครับ ไฟด้วยนะ นี่ครับ เห็นไหมความละลายครับ ติด มา ง่ายๆครับ ถือกล้องมือหนึ่งนะครับ มันเลยไม่ค่อยนิ่ง มา เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเป่าเสร็จนะครับ เราก็จะพลิกขึ้นอีกด้านหนึ่ง แล้วก็มาเฉือนจุดนี้ครับ 2จุดนี้ข้างใน เราจะเขี่ยจุดนี้นะครับ นี้สองจุดนี้จับมันติดกันครับ
อืม
ส้มตำ
แบบว่า
ไปแล้ว
รถคันใหญ่นั่นมีคนใด ไปซื้อรถเดี๋ยวย้านมันกำลัง ถ้าคันนั้นบ่มา
มีหลายคันติ
อืม
น้ำแข็งมียังนะครับ
มีบ่
บ่ได้ผมในตู้เย็นเลย
มีเสลียงบ่ มีเสลียงเลย อันนี้คือข้าวเหนียว40 บาท ตั้งแต่มีไป ขอตังค์ให้หน่อย ขอตังค์ให้ไปที่เป็นในบุ๊ก
ข้าวเหนียวคือ
ใส่เหรียญเลย ฮะ แกปะ คือเป็นผู้เฒ่า
หลังจากนั้นเราก็จะเป่าละลายติดกันนะครับ คือเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดคือเก่าแหละมันเฮ็ดบ่อยครับ มันจับหลายจุดครับ คักแล้ว เรียบร้อยครับ ห่อนพี่น้อง คักแล้วนะ หน้าตาร้อนๆนี่เสียหมด เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะเข้าสร้อย รอสร้อยครับ เดี๋ยวผมให้ดู เรียบร้อย ใช้เวลาให้กันครับ อันนี้ก็จะเป็นงานสั่ง2 บาท 1 เส้น สวยไว้พี่น้อง ล้วนๆไม่มีอะไร อันนี้เราก็จะล้อสร้อยครับ ล้อสร้อยเสร็จเราก็จะเอามาเข้าอะไหล่ที่ตัวที่ผมจับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ